สวัสดีครับ ผมสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่เขื่อนราษีไศลเราคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่มื้อคืนนะครับ น้ำอยู่ในเขื่อนราษีไศลเรานี่ก็ขึ้นแหน่อยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ท้ายเขื่อนเราครับ เซียนเบ็ดเซียนแหก็หากินคือเก่าครับ บางมื้อหมานแหน่ บางมื้อบ่หมานแหน่เนาะครับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นสอนปลาแก้ว เพิ่นก็บ่ค่อยได้ครับ ก็ได้บ่หลายครับมื้อนี้ เพิ่นว่าได้ช่วงเช้านะครับ เพิ่นสอนขึ้นมาก็บ่ได้ดอกครับพี่น้อง แล้วก็ได้บ่หลาย ผมว่าสิซื้อปลาไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้านครับ พอให้ผู้เฒ่าเพิ่นไปเฮ็ดแนวกินอยู่บ้าน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ